ผมเปิดแบบชิวๆนั่น
โอ้โหเพื่อนเปิด ViVi อ๋อ ViVi อ๋อ ViVi ViVi ระวังอย่าพึ่ง เอ้ย เอ้ยไปอุ้มว่ะ ViVi
เพื่อนครบเพื่อนครบ คนปุ้มครบ
มันน่าจะไปทางนู้นน่ะหลังบ้านอ๋ออยู่นี่กลับมาละ เฮ้ยเจอโทเทม โทเทม อยู่นี่อ่ะ ViVi
คนปุ้มครบ
เข้าไปละ
แล้วคานมาหาผม
ลุกเองได้
คานมาหาผม
ลุกเองได้เหรอ
ได้
ได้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 
คานมาใกล้
ได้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 อย่าเพิ่งน้ำมันอยู่ตรงนี้โทเทมไฟอ่ะ โทเทมไฟอยู่ใกล้ๆเลยอ่ะ เอาเลยเอาเลย ViVi เอาเลยไปไป ฮ่าฮ่าแจ่มมากทำไมลุกเองได้อ่ะ
ๆเอาเปิดลุกเองมา
<coughs> เอาเหรออ๋อ